สวัสดีค่ะ พี่น้องก็มาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ มื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องไปเลาะฝั่งสระคือเก่าแล้วค่ะ ไปจอบเบิ่งเห็ดตับเต่าน้อยค่ะ หรือว่าเห็ดเผิ้งขามพี่น้อง ว่ามันสิออกอีกบ่ ที่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่สาวหม่องมาหว่านข้าวนะคะ วันนี้เห็นเห็ดตับเต่าเห็ดเผิ้งขามน้อยนะคะ เกิดอยู่ริมฝั่งสระ ฝั่งสระน้อยพู้นพู้นนะพี่น้องสาวหม่องสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นหม่องอุ้มๆใหม่นะคะ บรรยากาศช่วงนี้ก็บรรยากาศดีดีพู้นนะ นกบินอยู่เทิงฟ้าค่ะ นกปากห่าง ขี้ฟ้าก็ลอยวืนๆค่ะ เป็นบรรยากาศเอาๆเด้อพี่น้อง คือฝนสิตกอีกค่ะ ไป เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิออกอีกบ่ มันเอาเห็ดเด้นะค่ะ อากาศแบบนี้ต้องเอาเห็ดคักๆ ผู้เพิ่นไถนาก็ไถค่ะ หมู่ปั่นหว่านข้าวก็ปั่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้าวปีนี้เกิดบ่ดีค่ะ สาวหม่องก็ปั่นหว่านใหม่เป็นลางไร่ค่ะ นี่ ผู้เพิ่นก็นี่ ปั่นใหม่ ซ่อมแซมเป็นบ่อนเป็นบ่อนเป็นหม้องค่ะ หม้องใดบ่เกิดดีเราก็ซ่อม ซ่อมเทิงข้าวเม็ดค่ะ ถ้าเผื่อน้ำมานี่ต้นข้าวใหญ่นี่ก็สิสามข้าวค่ะ หลกเพิ่นสามเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง มื้อวานนี้ฝนก็ตกจากมาอยู่ค่ะ สองเทื่อ จากแรงๆแล้วก็สากไปนะคะ แบบตกบ่โดนนะ ตกจากๆแล้วก็สากไวไปเลยค่ะ นี่กกบักกอกกำลังสิหน่วยใหญ่ค่ะ มะกอกนา มะกอกใส่ตำส้ม ปีนี้หน่วยดกอยู่ค่ะ นี่ย่างผ่านต้นบักกอกแล้วสมองอดบ่ได้เลยจะซูมให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ดกดก นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตอนเป็นหน่วยนะดกดกเด้อค่ะ นี่ ดกอีหลีค่ะ บัดนี้ช่วงเพิ่นเป็น เป็นหน่วยสุกก็ประมาณพู้นพู้นละเกี่ยวข้าวพู้นละค่ะ เกี่ยวข้าวพอดีเราก็ได้กินมะกอกใส่ตำส้ม ว่างหันสาวหม่องแวะเบิ่งข้าวพี่น้องหว่านเม็ดไว้ย้านนกพิราบเพิ่นกินเบิดค่ะ ก็เลยแวะเบิ่งคราวหนึ่ง เกิดอยู่ค่ะกำลังแตกปากจาบกำลังออกฮากค่ะ แบบซ่อมเม็ดนะพี่น้องหว่านเลยนะคะนี่ ข้าวมันห่างบัดนี้สาวหม่องก็เลยเอาเม็ดข้าวเปียกนะคะมาหว่านลงเลย บ่ได้ปั่นใหม่ค่ะคันสิปั่นใหม่ข้าวหมู่ที่เกิดแล้วสาวหม่องก็เสียดายนะก็เลย บ่ได้อันนั้นใหม่ แต่ว่าก็พอดีอยู่ดอกค่ะเดี๋ยวเพิ่นอัน ใหญ่แล้วก็สิแตกเหง้าเข้าหากันเพราะว่าข้าวเหนียวอย่าให้เพิ่นได้อันนั้นเด้อพี่น้อง อย่าให้เพิ่นได้อันที่คักหลายเพิ่นบ่เป็นห่วง ข้าวเหนียวต้องเฮ็ดห่างแหน่จักหน่อยเพิ่นจะได้แตกเหง้าใหญ่ๆต้นใหญ่ๆ ห่วงเต็งตรงไปจั่งซี้ล่ะค่ะ มาบัดนี้ฮอดแล้วไปจอบเบิ่งก่อน มันสิมีออกให้เราอีกบ่ มื้อนั้นมากับน้องชายค่ะน้องชายสมองตาดีดี สาวหม่องก็บ่ได้สังเกตก็บ่เห็นว่ามีเห็ดออกค่ะอยู่บริเวณ ชายฝั่งสระฝั่งนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิพ้ออีกบ่ อันดอกน้อยดอกอิหยังก็เห็นไว้อยู่ค่ะตอนนั้น ตอนนี้เพิ่นสิเกิดบ่ก็บ่รู้คือกัน หรือว่าเพิ่นบ่ใหญ่ก็บ่รู้คือกัน ฝนก็ตกใส่อยู่เด้อค่ะเมื่อวานนี่ หรือว่าเพิ่นออกแล้วออกเลยแหละ ฮอยเก่าก็มีอยู่ค่ะฮอยอั่น แมงบงกือกิน ดอกน้อยก็ดอกน้อยอยู่จั่งซั้นเด้อค่ะบ่เห็นใหญ่ไปหน้ามาหลังเลยค่ะ โอ้พี่น้องนี่เด้ดอกหนึ่งอยู่ในรู เป็นบ่หลายค่ะ นี่ดอกหนึ่งเป็นอยู่ในรูค่ะ อุ้ยเห็ดเกิดอยู่ในรู เห็ดเกิดอยู่ในรูค่ะ พู้นนะเกิดอยู่ในถ้ำพู้นนะคะ เพราะว่าเสียเพิ่นก็อยู่ในถ้ำ อยู่ในรูอั่นรูปูเก่าค่ะ นี่ อันนี้ฮอยสาวหม่องตัดตัดขาตัดขาเห็ดไว้ กล้องก็บ่อยากโฟกัสค่ะเห็นดอกหนึ่งแล้ว มีอีกไหม ส่วนมากก็อยู่ริมฝั่งแบบนี้แหล้วค่ะ คือมีดอกเดียวเนาะ มื้อนั้นก็เห็นหลายดอกอยู่เด้อค่ะ ดอกน้อยๆนั่น ที่สาวหม่องบ่ได้เก็บไปนะคะบัดนี้ โอ้ อันนี้เห็ดเมาตัวนี้ มีอีกไหม ก็มีดอกเดียวส่ำนี้ละมั้ง คือสิบ่ได้เก็บดอกค่ะพี่น้อง เตรียมถุงมาใส่อย่างดี เบิ่งไว้ว่าแต่สิมีหลายค่ะ บัดนี้เพิ่นบ่ออก เพิ่นเห็นดอกเดียวค่ะ ดอกน้อยๆก็น้อยอยู่ท่อเก่านี่ล่ะค่ะ บ่ใหญ่ไปหน้ามาหลังดอก ย่างหากับฝั่งนี้ไปอีกจักหน่อยก่อน ก็สิประมาณนี้ละมั้ง เห็ด ย้ายหม้องออกค่ะ ปีกายนี่ออกใต้กกหว้า นี่ใต้ต้นหว้าต้นนี้ค่ะ บัดมาปีนี้ย้ายมุมไปทางพู้นค่ะ สงสัยเพิ่นสิเกิดดอกเดียวส่ำนี้ละค่ะ เกิดอยู่ในหู นอกนั้นบ่ทันได้ใหญ่เด้อค่ะ กล้องก็บ่อยากจับดอกเห็ดค่ะพี่น้อง มื้อนั้นสาวหม่องได้แถวนี้ล่ะ มีแค่นี้แหละ คิดว่า เพราะว่าเพิ่นบ่อยากออกอีก มันก็แห้งค่ะ มื้อวานนี้ฝนก็ตกอยู่เดะ แต่ว่าบ่ซุ่มค่ะ อยู่กับฝั่ง จ่งไว้ให้เป็นเสื้อไว้อยู่นี่ละค่ะ ไป เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งทางเทิงฝั่งสาก่อน หามีเห็ดชนิดอื่นออกค่ะ กับกกยาง กกยางได้สองปีกว่าค่ะ ช่วงนี้ปกเฟียงหนาก็บ่ค่อยมีหยังออกดอกพี่น้อง เพราะว่าปกเก็บความชุ่มชื้นเพิ่นไว้ก่อน เดี๋ยวต้นยางเพิ่นใหญ่ ก็เฟียงก็สิย่อยสลายไปเป็นฝุ่นของต้นยางนี่ล่ะค่ะ ค่อยเพิ่นสิออกเด้ สาวหม่องคิดว่า ตอนนี้สาวหม่องเก็บ เก็บให้เก็บให้เฟียงเก็บความชุ่มชื้นไว้ก่อน ยาน ยานต้นยางสาวหม่องบ่รอดนะคะ ก็เลยปกไว้ ดีนะที่มีฟางคลุมไว้เนี่ยค่ะ จั่งซั้นก็สิบ่รอด สาวหม่องเซาปกแล้วล่ะค่ะ ปีหน้าสาวหม่องก็สิบ่ปกดอกพี่น้อง เพราะว่าถ้าปกไว้เห็ดสิบ่ออกซั้นเดะ อันนี้ปกให้เพิ่นอยู่รอดก่อนซั้นเดะ ถ้าเพิ่นต้นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิรอดดอกค่ะ ให้ต้นยางหากินได้เองแบบฮากเพิ่นไปเลิกๆกว่านี้ก่อนนะ แต่ว่าต่อไปถ้าเห็ดเพิ่นสิออก เพิ่นก็ออกตามชายฝั่งลงมาต่ำๆ เขาฝั่งสาแบบนี้ละมั้ง สาวหม่องคิดว่า หรือว่าบ่ทันได้ออกก็บ่จัก เพราะว่าบ้านสาวหม่องฝนเพิ่งมาแฮงค่ะ แต่ว่าปีกายนี่ต้นนี้สาวหม่องขวดเบิ่งนะคะ นี่ต้นนี้สิใหญ่กว่าหมู่ สองปีกว่าค่ะ นี่ เจริญเติบโตคักกว่าหมู่ ขวดเบิ่งเสือราเห็ดขาวเต็มหากเลยค่ะ แสดงว่าเชื้อเห็ดนี่จับแล้วค่ะ แต่บ่ทันได้ออกเห็ดแค่นั้นเอง ฟังเบิ่งค่ะ ปีนี้จะเป็นยังไง สาวหม่องก็บ่กล้าขวดไปทั่วพี่น้อง ย้านงูย้านเงี้ยว หมุนมานี่ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ต้นยางก็ประมาณนี้เนาะค่ะ สองปีกว่าค่ะ สำหรับดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวฟังสาที่ขุดขึ้นมาไว้นะพี่น้อง ก็ปลูกบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ เพิ่นก็รอดแหน่ ยังแหน่ ต้นใดรอดก็สิประมาณนี้ค่ะ ว่างหันช่วงแล้งนี่มันร้อนจัดหลาย นี่ค่ะ จักว่าเคลียหยังขึ้นแหน่ค่ะ ต้นนี้บ่รอดค่ะ เพราะว่าอยู่ไกลต้นบักหว้าโพดพี่น้อง ต้นหว้ากินน้ำเบิดก่อน นี่ต้นนี้ก็ต้นใหญ่เติบอยู่ค่ะ ก็ ก็บ่รอดค่ะ เพราะว่าเพิ่นแห้งแล้งหลายเนาะ ช่วงว่างหัน น้ำก็บ่มีหดเพิ่นค่ะ น้ำสระ น้ำสระหน่วยนี้ก็แห้งค่ะ เพิ่งมีน้ำน้อยหนึ่ง เพิ่งฝนตกลงมาเนี่ยค่ะ ก็เลย ก็เลยแบบจั่งใดล่ะ ช่วงนั้นมันบ่มีน้ำเลยนะ เสียดายหลาย สาวหม่องก็เสียดาย ปลูก ปลูกตั้งปีสองปีสามปี จะเข้าสามปีแล้วค่ะ เสียดายต้นยาง เพิ่นน่ะสิโป่งขึ้นมาให้อีกก็บ่โป่งค่ะ คือสิบ่รอดดอกพี่น้อง คือ คือต้นแห้งไปแล้วล่ะ เสียดายหลาย ต้นใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่รอด ต้นนี้ก็บ่รอดค่ะ นี่ อยู่ไกลกอไผ่ค่ะ รากกอไผ่ดูด สู้กอไผ่บ่ได้ แต่ว่าต้นน้อยน้อยนี่ คือสู้ได้ซั้นนะพี่น้องเบิ่งทางพู้นน่ะ บ่มีน้ำคือกันตั่ว คือบ่เห็นเป็นหยัง แต่ว่าต้นนั้นน่ะคือตายซั้นดอก ต้นใหญ่ใหญ่นั่น สาวหม่องก็สงสัย ทางพู้นก็ตาย แต่ทางนี้เหลือ เหลือยังอยู่ค่ะ ยัง ยังทุกต้นอยู่ ต่อไปต้นใหญ่ก็สิมีเห็ด แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังจะออกค่ะ ต้นทั้งบีกับต้นใหญ่อยู่ค่ะเลี้ยงๆกันไปหั่นเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะช่องสาวหม่อง Channel ค่ะกะถ่ายแบบบานๆนี่ละพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งช่วงฤดูทำนาทำนาปีเนาะเฮาก็ประมาณนี้ค่ะ เฮาสาวหม่องมาเบิ่งทงเบิ่งทากะย่างเบิ่งต้นยางก็เลยอยากให้พี่น้องเลยเบิ่งนำกัน ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะคลิปอาจจะมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็เป็นกำลังใจสาวหม่องนำเด้อค่ะคลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คุณนะเสียงรถไถนาดังแน่เด้อค่ะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง